ปล่อยให้เล่นเกินไป ปล่อยเธอล้ำเส้นเหลือเกินแต่ตอนนี้รู้ความจริงว่าทั้งหมดมันเป็นเช่นไร นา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  ไอ้ลูกกะลี นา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  ไอ้ลูกกะลี ฉันไม่เคยอยากทำลายจิตใจ เพราะเธอไม่มีจิตใจแต่แรกสบาย
ไม่มีไม่มีไม่เคยมี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เคยมี
ไม่มีฉากนี้ในใจเธอ
นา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 
ไอ้ลูกกะลี นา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  ไอ้ลูกกะลี ปล่อยให้เล่นเกินเถิด ปล่อยให้ล้ำเส้นเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้รู้ความจริงว่าทั้งหมดมันไร้หนทางแต่ฉันกลับเฝ้ารอ เฝ้ารอว่าชีคำควรหาเธอน้อยลงทุกที ใจยังคงยังคงรับควรหาเธอลองทุกหาทุกคืน หรือพังนี้มีเพียงตัวฉันคนเดียวที่ทุกการสัญญาทุกการหวนคืนยังจดจำได้ดี
ไม่มีเลยเข้ามันไอ้ลูกกะลี
บางที่มีสิ่งที่พวกเราร่วมร่วมได้ เรียนรู้ได้พยายามและได้ก้าวข้ามเรื่องราว
ไม่มีเลยเข้ามันไอ้ลูกกะลี
หรือพอฉันไม่เคยคิดช่วงชิงแต่เธอห่วงแต่ธุรกิจหากว่าฉันอาเกมากเกินไปหากว่าทำมากเกินไปหากว่าฉันไม่ควรอยู่นี่หากว่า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 ทำไมทำไมทำไมฉันรู้สึกถูกเผา ฉันนั้นไม่อยากทำลายจิตใจ เพราะเธอนั้นไม่มีจิตใจแต่แรกสบาย
มีใจงั้นเหรอ
ไม่เคยมีเลย
ไม่เคยมีเลยไม่เคยมีสักอย่างเลย
ไม่มีไม่มีหัวใจ
สักอย่างเลยไม่มี
ไม่มีหัวใจ
สักอย่างเลยไม่มีสักอย่าง
ไม่มีไม่มีฉากนี้ในใจเธอ นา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 
ไอ้ลูกกะลี นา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  ไอ้ลูกกะลีนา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 
ไอ้ลูกกะหรี่เอ้ย